สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางนะ เออ นะครับ มี YouTube นะฮะ แล้วก็ Facebook แฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ พอดวอล์กอโลน นะครับ ไปกดกันเยอะๆนะ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ฝากไปกดกันเยอะๆนะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่อยากจะให้กดติดตามกันนะครับ ก็ อยากให้ support ขออภัยนะครับ ถ้าโฆษณามันขึ้นนะ อย่าไปกดข้ามมันนะครับ ปล่อยมันไปแป๊บๆ เดี๋ยวมันก็ ไปแล้วนะฮะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ ช่วย support ตรงนี้ให้กันด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับผม อ่ะ โอเคนะฮะ ก็ต้องบอกงี้ครับว่า หมดสักทีนะ FIFA Day นะครับ FIFA Day ก็หมดแล้วนะครับ สัปดาห์ อ่า สุดสัปดาห์นี้นะฮะ ก็จะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะพบกับทาง Nottingham Forest นะครับ ก็วันนี้นะครับนักเตะนะไม่ต้องบอกว่าเมื่อวานนะ ไม่ใช่วันนี้ขออภัยนะฮะ เมื่อวานนะฮะนักเตะหลายๆคนเนี่ยก็กลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับ ก็คนแรกเลยดูเลยนะฮะเฟเดริโกเคียซ่านะครับ มาแล้วนะฮะ ก็แล้วก็มีแนวโน้มด้วยนะว่า ตัวเขาเนี่ยนะครับอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับ Nottingham Forest ด้วยนะฮะ ก็มาหลายๆคนนะฮะ เดียโก้โจต้าก็มานะ ดาวินนูนเยสนะครับ อลิสันเบเกอร์ก็กลับมาแล้วนะครับ เหล่าบรรดานักเตะที่ไปเตะที่โซนอเมริกาใต้นะครับ ก็ไล่ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ คาวิบินเคเลเฮอร์ก็กลับมาแล้วนะ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยบอกผ่านสื่อด้วยว่าต้องการย้ายทีมนะครับ ก็ต้องกลับมาทำหน้าที่ก่อนนะ ก่อนที่จะย้ายไปนะครับ โจโกเมสนะฮะ นี่ดาวินนูนเยสก็มา เคอร์ติสโจนนะครับ หายเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาซ้อมกับทีมได้นะครับ อ่ะ ก็ไล่ไล่ไปเลยนะฮะ ค่อยๆดูกันไปนะครับ จะได้รู้นะว่าใครพร้อมไม่พร้อมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวอาอาจจะมีคำถามว่า เอ้า แล้วคนมีใครเจ็บบ้างไหมนี่ เราดูไปเลยนะครับ คนที่กลับมาซ้อมว่ามีใครบ้างนะครับ จะได้ไม่ต้องมีความกังวลกันเนาะ คอนเนอร์แบดลี่นะครับ ก็กลับมานะครับ ไม่น่าจะมีการบาดเจ็บ คนนี้ไม่เจ็บแน่นอนฮะ อาร์เนอร์สล็อตนะครับ นี่ เอนโยนี่นะครับ อ่า มาหมดนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูหน่อยว่าคนที่อาการน่าเป็นห่วงนะมีอยู่คนหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องดูหน่อยนี่คอสตาซิมิคาสโดมินิกโซบัสไลนะเออโมซาร่านี่แม็กอลิสเตอร์เห็นไหมนะฮะเห็นไหมนี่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 แม็กอลิสเตอร์ก็มาแล้วนะครับหลุยส์ดิอาสก็มาเทรนต์นี่เทรนต์นะครับแสดงว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับไลอันกาเฟนแบก ก็มาแล้วเหมือนกันนะครับนี่แม็กอลิสเตอร์เห็นไหม มาซ้อมได้ก็แสดงว่าสบายใจได้ครับที่ตอนแรกเนี่ยมีการบาดเจ็บนะบริเวณสะโพกนะครับเขาก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็กลับมาซ้อมได้นะต้องบอกงี้นะครับกลับมาซ้อมได้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรวัตลุเอนโดนะก็มาเหมือนกันนะครับนี่นะฮะพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับฮาวิเอเลียตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับกระดูกเท้าแตกนะต้องพัก นะครับราวๆหกสัปดาห์นะกว่าจะกลับมาได้ก็นู่นเลยครับ ปลายปลายเดือนตุลาคมนู่นเลยนะฮะก็กว่าจะกลับมาได้นะครับนี่เวอร์จิลฟันไดก็มานะครับ นะไม่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเรื่องนักเตะตัวหลักๆนะครับเรื่องการบาดเจ็บนะจะมีก็คนเดียวนั่นก็คือฮาวิเอเลียตนั่นเองนะครับนี่บรรยากาศนะครับการซ้อม warm up นะครับฟิตเนสต่างๆนานานะครับ มากันครบถ้วนพร้อมหน้าพร้อมตาอ่ะให้ดูกันขนาดนี้ผมว่าก็หลายๆท่านนะก็น่าจะสบายใจได้นะครับผมผมผมเอ่อเอามาให้ดูเพื่อว่า บางคนอ่ะอาจจะ อาจจะอยากรู้ว่ามีใครเจ็บเพิ่มไหมอะไรยังไงนะครับก็เนี่ยไม่มีใครเจ็บเพิ่มนะครับล่าสุดก็กลับมาซ้อมกันได้ทุกคนนะฮะเออนะอ่ะตอนนี้ก็สบายใจได้แล้วเนาะนะครับอ้าวมากันที่ข่าวกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับย้อนกลับไปนะฮะในศึกฟุตบอลยูโรกันอ่ายูฟ่าเนชั่นลีกนะเออย้อนกลับไปในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับคนที่ได้รับคำชื่นชมมากๆนะครับนั่นก็คือไลอันกราเฟนแบกนั่นเองนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยที่เขาเล่นกับทาง ฮอลแลนด์นะครับที่พบกับทางทีมชาติเยอรมันเนี่ยโอ้โหเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้ดีมากนะครับแล้วก็มีลูกเปิดสุดสวยด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ยดันยิงไม่เข้านะครับล่าสุดนะครับลาเฟลฟันเดอร์ฟาร์นะครับอดีตกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์นะเขาก็ออกมาพูดถึงนะครับไลอันกราเฟนแบกกับผลงานนะครับในการออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้กับทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและก็ทีมชาติด้วยนะครับและลาเฟลฟันเดอร์ฟาร์ครับเขาพูดไว้แบบนี้นะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ผมพูดมันออกไปเนี่ยผมเนี่ยโดนถล่มยับเลย ผมโดนวิจารณ์มากมายพอสมควรนะเมื่อผมบอกว่าไรอันกราเฟนแบกมีศักยภาพที่จะดีกว่าจูดเบลลิงแฮมเมื่อปีที่แล้วหรืออะไรประมาณนั้นและตอนนี้เนี่ยผมก็ยังคงยืนหยัดในเรื่องนี้ผมเคยพูดเสมอว่าท้องฟ้าคือขีดจำกัดสำหรับเขาถ้าเขาเนี่ยสามารถใช้ศักยภาพและความสามารถของตัวเขาได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่แปลกใจเลยที่เขาเนี่ยจะทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้กับทั้งลิเวอร์พูลและก็ทีมชาติฮอลแลนด์ ทั้งเทคนิคและก็สภาพร่างกายเนี่ยของอ่าผมเนี่ยคิดว่าไลอันกราเฟนแบกดีกว่าเบลลิงแฮมอยู่นิดหน่อย สิ่งเดียวที่เขายังเทียบไม่ได้ก็น่าจะเป็นเวลาลงเล่นเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัว เขาอย่างที่ผมพูดออกไป เอออ่ะเพื่อนๆคิดยังไงครับ คนที่ดูแล้วฟังข่าวนี้คิดยังไงว่า ลาเวลฟันเดอร์ฟาร์เนี่ยพูดเกินจริงหรือเปล่านะแต่กับฟอร์มแบบนี้นะผมบอกเลยนะครับ อย่างที่ฟันเดอร์ฟาร์พูดนะว่าถ้าให้เขาเนี่ยลงพิสูจน์ตัวเองเยอะๆเนี่ยนะครับลงพิสูจน์ตัวเองบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมทีมชาติก็ดี หรือว่าเกมกับสโมสรก็ดีเนี่ยไลอันกราเฟนแบกนะก็เป็นนักเตะคนหนึ่งผมว่าที่เขามีศักยภาพที่ดีเลยทีเดียวนะฮะเราเห็นได้จากหลายๆอย่างแล้วเนาะเออนะฮะก็ลองบอกกันมาหน่อยแล้วกันว่าที่ฟันเดอร์ฟาร์พูดเนี่ยมันเกินจริงไหมนะฮะฟันเดอร์ฟาร์เนี่ยก็ยังยังยืนยันคำเดิมนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้พูดโอเวอร์จนเกินไปนะครับเรื่องที่บอกว่า ไลอันกราเฟนแบกเนี่ย ดีกว่าจูดเบลลิงแฮมโอ้ยังไงก็รอดูกันไปแล้วกันนะฮะค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะฮะเวลาคือเครื่องพิสูจน์นะครับเวลาคือเครื่องพิสูจน์สำหรับฟอร์มการเล่นของทางไลอันกราเฟนแบกนะครับเอ้า อีกนิดนึงนะฮะในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับไปอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ อีกคนหนึ่งที่ ได้รับคำชื่นชมนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเองนะครับแต่คนที่ออกมาพูดเนี่ยนั่นก็คือลีคาสลีย์ครับ ผู้จัดการทีมของทางทีมชาติอังกฤษนะครับเขาออกมายืนยันนะว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยคือผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติอังกฤษเลยนะครับและตัวเขาเองเนี่ยนะครับตัวของลีคาสลีย์เนี่ยก็ยังมองว่าจุดแข็งของผู้เล่นนะครับก็ยังมองถึงจุดแข็งของผู้เล่นนะครับรายนี้มากกว่าจุดอ่อนเลยด้วยซ้ำนะครับลีสคาสลีย์นะครับตอนนี้เนี่ยทำหน้าที่รักษาการนะผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับได้ออกมาพูดถึงความประทับใจนะครับของตัวเขาที่มีต่อทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ว่านะครับตัวของลีสคาสลีย์เนี่ยนะครับประทับใจในฝีเท้าและฟอร์มการเล่นของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นอย่างมากนะครับเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ในสนามนะครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเลยนะครับถ้าหากเกมการแข่งขันของทีมชาติอังกฤษกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยจะได้รับ Man of the Match ทั้งสองนัดนะครับโดยนะครับเป็นที่น่าเหลือเชื่อมากนะครับว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับตอนนี้เนี่ยมีอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วแต่ตัวของเขานั้นนะกลับติดทีมชาติอังกฤษไปเพียงแค่ สามสิบเอ็ด นัดเท่านั้นเองนะครับตลอดระยะเวลา หก ปีนะครับโดยเหตุผลสำคัญดัง นั้นนะครับทางด้านลีสคาลีเนี่ยมองว่า จากตำแหน่งของผู้เล่นนะครับ ของเทรนต์เนี่ยนะครับรวมไปถึงการที่เทรนต์เนี่ยถูกมองว่ามีจุดอ่อนเรื่องเกมรับนะครับจนทำให้ไม่ค่อยได้รับโอกาสเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษนะครับหรือเจ้าตัวเนี่ยถูกส่งลงสนามมากเท่าที่ควรนะครับ ลีคาสลีย์นะครับได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ในทีมของตัวเขาด้วยนะครับและนักเตะรายนี้เนี่ยจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในทีมของเขาอย่างแน่นอนนะครับตราบใดตัวของเทรนต์เนี่ยยังคงรับหน้าที่อาจจะตราบใดตัวของลีคาสลีย์เนี่ยยังคงรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับเขาบอกไว้อย่างนี้ครับเขาบอกว่าใช่ผมมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นๆผมมองไปที่จุดแข็งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมากกว่าคนอื่นๆจะมองว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยเป็นนักเตะที่มีจุดอ่อนโดยเฉพาะในเรื่องเกมรับ ผมมองว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะมีจุดแข็งในเรื่องการเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกและการโยนบอลยาวให้กับเพื่อนร่วมทีมในการเล่นลูกโต้กลับเร็วเขาเป็นผู้เล่นที่มีสายตาเฉียบแหลมและวางบอลได้อย่างแม่นยำ และตราบใดที่ และตะและตราบใดก็ตามที่ทีมของผมเนี่ยยิงประตูใส่คู่แข่งได้มากกว่าการเสียประตูแล้วล่ะ ก็ผมมองว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยคือนักเตะที่มีจุดแข็งและทำให้ทีมมีโอกาสได้รับชัยชนะ ซึ่งมันมากกว่าการเล่นแบบเน้นตั้งรับมากจนเกินไปแต่ไม่สามารถเล่นเกมรุกแบบเข้มข้นและก็สู้ทีมคู่แข่งได้ด้วยโอ้โหลีคาลี่นะครับออกมาชมเยอะเลยนะแน่นอนครับเทรนต์เนี่ย เป็นนักเตะที่เปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีมากๆนะครับเราเห็นได้อยู่แล้วเนาะใครเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลผมว่ารู้อยู่แล้วว่าเทรนต์เนี่ยเล่นยังไงแต่เรื่องเกมเกมรับนะครับไม่ดีจริงๆนะครับแต่ปีนี้เนี่ยผมมองว่า อาร์เนอร์เนี่ยมาปรับเปลี่ยนเทรนต์ได้เยอะนะเออเอามาปรับเปลี่ยนเทรนต์ได้เยอะผมว่าเกมรับของเทรนต์เนี่ยดูดีขึ้นนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ดีแบบแบ็คขวาที่เล่นเกมรับดีๆอย่างอาคายวอลเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นนะเขาดีกว่าจริงๆอันนี้ยอมรับแต่เรื่องการเปิดบอลหรือการสวิตช์เกมเนี่ยเทรนต์เนี่ยผมว่าทำได้ดีกว่าคนอื่นเลยล่ะนะครับถ้าอังกฤษเล่นเน้นเกมรุกนะครับเอาเทรนต์ลงไปผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับแต่ถ้าจะเอาในเรื่องเกมรับก็ต้องส่งคนอื่นลงมาแทนอันนี้มันก็แล้วแต่ ผู้จัดการทีมเนาะว่าเขาต้องการให้ทีมชาติอังกฤษที่เขาคุมเนี่ยเป็นแบบไหนเล่นรูปในรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับซึ่งปีนี้นะครับเทรนต์ นะครับลงให้ทีมชาติอังกฤษนะครับ ในสองนัดที่ผ่านมานะครับกับ เกมยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยเขาก็ได้รับรางวัล Man of the Match ถึงสองครั้งเลยนะฮะทำหน้าที่ได้ดีมากๆด้วยนะครับก็ รอดูเนาะว่าอนาคตของเทรนต์นะครับกับทีมชาติอังกฤษจะไปได้ดีขนาดไหนส่วนกับทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องรอดูเรื่องสัญญาใหม่นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาพูดแล้วว่ายังไงก็จะอยู่กับทางลิเวอร์พูลนะเออจะไม่ไปไหนนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าสโมสรเนี่ยคิดกับนักเตะยังไงนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับ ทางพอสโคนะเออเขาก็ดันมาตั้งข้อสงสัยด้วยนะครับว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยอาจจะไม่ชอบวิธีการเล่นของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ พอสโคเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าผมอยู่ที่นั่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับและทุกครั้งนะครับหมายถึงเกมที่ลิเวอร์พูลชนะ สามศูนย์ นะและทุกครั้งที่ตัวเทรนต์เนี่ยพยายามเปิดบอลยาวและเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากแต่ผมมักสังเกตไปที่อาร์เนอร์สล็อตนะครับ และตัวอาร์เนอร์เนี่ยนะครับก็ทำท่าแบบส่ายหัวแล้วก็หันหน้าหนีเสมอและผมก็คิดว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาชอบหรือเปล่านะเออแล้วก็พอ เอ่อทาง พอสโคพูดมาใช่ไหมนะครับพูดมาปุ๊บนะฮะ ก็มีภาพนี้ออกมาเลยนะครับไม่ชอบการเล่นใช่ไหมสโมสรก็ปล่อยภาพนี้ออกมาเลยครับ ปล่อยภาพที่เทรนต์เนี่ยเดินเข้ามาห้องซ้อมนะครับในวันในในในเมื่อวานนะครับแล้วก็มีภาพอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเดินเข้าไปกอดนะก็มันก็ทำให้เห็นว่านี่ไงไม่ชอบอีท่าไหนเนี่ยมันก็ปกติมันก็คือเรื่องปกตินะมันไม่มีอะไรนะครับเขาไม่ได้มีอะไรกันนะก็ ลบ คำพูดหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรการตั้งข้อสังเกตของพอสโคไปได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ชอบยังไงล่ะเดินมากอดกันขนาดนี้ถูกไหมฮะก็เอานะนะครับยังไงเทรนต์เนี่ยก็ยังเป็นตัวหลักนะครับในลิเวอร์พูลเราอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยจะยังได้เป็นอยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องรอเรื่องสัญญานะครับผมเอาไปกันต่อครับก็ อันนี้มีคนเขามาพูดถึง ผู้จัดการทีมของเรานะครับแต่ถ้าว่าเขาเนี่ย นะครับเป็นอดีตนักเตะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคนคนนั้นก็คือเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมนั่นเองนะครับเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมนะครับเขาออกมานะครับยกให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ และก็ตัวเขาเองเนี่ยยังทึ่งนะครับกับอาร์เนอร์สล็อตนะครับในการปรับตัว กับทีมใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมนะครับได้พูดเรื่องนี้นะครับผ่านรายการรายการหนึ่งนะครับโดยตัวเขาเนี่ยยืนยันว่าผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ ทีมขับเคี่ยวลุ้นแชมป์นะครับจะมีด้วยกันสามทีม เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูล แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวทางเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมนะครับก็มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะคว้า แชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยที่ห้าติดต่อกันในฤดูกาลนี้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับทั้งลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลนั้นก็ถูกมองว่าเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้โดย ไม่ได้เพราะมีโอกาสเสียบเข้าป้ายคว้าแชมป์แซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทุกเวลานะครับเท็ดดี้เชลลิงแฮมนะครับยังทึ่งกับการเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมลิเวอร์พูลจากยุคเจอร์เกนคล็อปไปเพียงเล็กน้อยแต่กลับทำผลงานได้ดีกว่าทีมลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วเสียอีกอาร์เนอร์สล็อตนะครับดูเหมือนจะปรับปรุงได้ดีมากได้ได้ปรับปรุงทีมได้ดีมากๆผมชอบผมผมชอบผลงานและการให้สัมภาษณ์ของเขาแต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงโปรแกรมหนักเพราะมีทั้งโปรแกรมใหญ่รอพวกเขาอยู่โดยเฉพาะในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่มีการปรับปรุงรูปแบบการแข่งขันใหม่และก็ถือได้ว่าลิเวอร์พูลเจองานที่หนักพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับการแข่งขัน ก่อนหน้านี้ผมชื่นชอบผลงานของเจอร์เกนคล็อปที่ทำเอาไว้กับลิเวอร์พูลในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่และพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากด้วยการคว้าแชมป์ได้ครบทุกรายการ แต่สำหรับในตอนนี้ถึงเวลายุคของอาร์เนอร์สล็อตเรียบร้อยแล้วเป้าหมายของเขาคือการท้าทายยุคของเจอร์เกนคล็อปและแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคน ต่าง ก็อยากเห็นลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผมมองว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะไม่เข้าสู่ช่วงตกต่ำและอาร์เนอร์สล็อตก็กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวของเขานั้น คือของจริง แน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นโชคดีมากๆที่เลือกผู้จัดการทีมถูกคนและผมหวังว่าทุกคนจะได้เห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้เฮ้เท็ดดี้เชลลิงแฮมนะฮะเขาออกมาพูดไว้แบบนี้นะครับก็ คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเนาะเกี่ยวกับ อาร์เนอร์นะครับ โอเคสามนัดเนี่ยมันยังไม่ได้ตอบอะไรมากมายนะครับแต่มันตอบด้วยวิธีการเล่น ไปใน สามนัดที่เราได้ดูกันแล้วนะครับคราวนี้นะครับอย่างที่เชลลิงแฮมบอกเลยนะฮะมันกำลังจะเข้าสู่ช่วง ศึกใหญ่นะครับนั่นก็คือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับคราวนี้แหละนะครับก็ต้องมารอดูแล้วนะครับว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะผ่านมันไปยังไงนะครับเกมแชมเปี้ยนลีกเราหนักนะเจอมาดริดเจอเลเวอร์นะครับ เอ่อเจอมาดริดเลเวอร์ใช่ไหมแล้วก็เอซีมิลานโหหนักนะก็ต้องบอกว่าหนักนะครับแต่ก็ลองรอดูครับผมว่าเอาใจช่วยนะเอาใจช่วยโค้ชคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะใครจะมาเป็นโค้ชผมเอาใจช่วยทุกทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วเขาเนี่ยทำผลงานได้ น่าประทับใจนะครับทำผลงานได้ดีด้วยนะครับยังไงก็รอดูแล้วกันนะมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงเหนื่อยแล้วนะครับของทางอาร์เนอร์เองนะครับในเรื่องการ rotation นักเตะในเรื่องการจัดนักเตะว่าจะเอาใครลงเกมไหนคราวนี้อาร์เนอร์ต้องทำการบ้านอย่างหนักแล้วล่ะครับนะครับมารอดูรอเชียร์กันต่อไปว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะไปได้ดีขนาดไหนนะครับผมอ่ะ มากันต่อครับที่ต้องบอกว่าข่าวนี้ก็ค่องก็ต้องเป็นข่าวใหญ่นะเออนั่นก็คือ ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่หลายๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็ถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าคดีนะเกี่ยวกับ การละเมิดกฎการเงินนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ ทาง Daily Mail นะครับแล้วก็ อี เอส พี เอ็น ด้วยนะเออสื่อนะครับของประเทศอังกฤษนะเขารายงานข่าวนะครับมาล่าสุดว่าคณะกรรมการอิสระนะครับจะเริ่มพิจารณาคดีของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแชมป์เก่าของพรีเมียร์ลีกนะครับฐานทำผิดกฎการเงินนะตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนนี้แล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับละเมิดกฎการเงินไปถึงหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงนะในช่วงระหว่างปี สองพันสิบ อ่า สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด โดยที่หากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงแล้ว ก็มีโอกาสที่จะเจอบทลงโทษได้หลายแบบนะครับอาทิเช่นริบแชมป์ถูกตัดแต้มและก็โดนข้อหาขับออกจากลีกเลยนะครับ เอ่อแล้วก็เขามีการคาดการณ์กันมานะครับว่าการพิจารณาคดีของคณะกรรมการอิสระพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสองเดือนอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าคำตัดสินเนี่ยจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือราวๆเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นอย่างเร็วที่สุดทั้งนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองนะครับก็โดนกดดันอย่างมากนะครับในเรื่องการตัดสินคดีของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้เร็วขึ้นหลังจากที่เอเวอร์ตันและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทั้งสองทีมนี้โดนตัดแต้มไปนะครับจากความผิดในกฎ ในการละเมิดกฎการเงินนะครับก็ถ้าไม่รีบตัดสินนะต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าไม่รีบตัดสินเนี่ยผมว่าเอเวอร์ตันร้องแน่ๆหรือถ้าไม่ตัดสินเลยนะครับโอ้โหเอเวอร์ตันเป็นทีมที่น่าสงสารนะเออนะครับทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์อันนี้พูดพูดพูดถึงในเรื่องความเป็นธรรมนะไม่ได้ว่าแบบไปสงสารเอเวอร์ตันอะไรหมายถึงเรื่องความเป็นธรรมนะครับกับการตัดสินคดีอะไรแบบเนี้ยนะครับแมนซิตี้ผมว่าต้องโดนบ้างอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรตั้งหนึ่งร้อยสิบห้าคดีถ้าโดนเนี่ย นะครับอาจจะหนักนะไอเรื่องการปรับตกชั้นผมว่าคงเป็นไปได้ยากนะครับแต่ตัดตรงตัดแต้มริบแชมป์เนี่ยก็มีสิทธิ์ นะครับบอกเลยว่าก็มีสิทธิ์นะเออก็มีสิทธิ์นะครับถ้าโดนจริงๆก็ต้องมารอดูนะครับถ้าริบแชมป์ริบปีไหนริบปีอะไรบ้างนะครับ แล้วลิเวอร์พูลเราจะได้ส้มหล่นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูนะฮะเออนะครับ ผมว่าถ้าไม่มีการตัดสินเลยหรือว่าช้าไปกว่านี้ผมว่าเอเวอร์ตันร้องแน่ๆนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยโดนตัดไปถึงสองรอบถูกปะนอตติงแฮมฟอเรสต์อีกก็โดนตัดนะครับดีไม่ตกชั้นเอานะครับยังไงก็รอดูและการเห็นเขาคาดการณ์กันมานะว่าน่าจะเป็นเดือนมีนาคมปีหน้านะครับเรามารอดูผลการตัดสินแล้วกันว่าแมนซิตี้เนี่ยจะโดนอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเคครับข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับขออภัยด้วยนะครับ กับบางทีอ่านไปลิ้นมันพันนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ เออนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับชมจบแล้วนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้ทั้งสองช่องทางเหมือนเดิมนะครับมีช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับชื่อเดียวกันเลย Pot Walk Alone นะครับฝากไปติดตามกันเยอะๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากทุกทุกท่านมาติดตามชมนะครับกับช่อง Pot Walk Alone วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ